วันนี้เราอยู่ที่
นี้นะครับเราอยู่ในประเทศมหานครนะครับ
ตึกมหานครค่ะ
อันนี้นะครับเป็นตึกที่70ชั้น นี่
ที่เราขึ้นมาในชั้นที่ 74 ชั้นนะลูก
พิเศษมากมันใหญ่กว่าตึกเหลืองนู่นอีกตอนก่อนนะตึกนั้นเป็นขั้นเทพสูงที่สุด
มืดมาก
แต่ตึกนี้กลายเป็นขั้นเทพ
โอ้โหนี่ตรงนั้นฝนตกอยู่นะลูก นี่เราขึ้นมาบนตึกมหานค
ตรงดูตอนก่อนตึกนั้นเป็นตึกสูงที่สุดแต่ตอนนี้ตึกนี้
ร อันนี้ชั้น 74นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราใช่นะ
อ่ะเราไปดูเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูโอ้โหให้ดูวิวบรรยากาศแบบ
ดู ตอนก่อนนะครับ
ทุกคนดูท่าเต้น
เมืองกรุงเทพ <laughs> สวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยใครเป็นยักษ์ฉันต้องยิงปืน
นี่แล้วก็ฝนตกปล่อยๆนะคะ
ท่านผู้ชม
วันนี้
ท่านผู้ชมตอนก่อนตึกเหลืองนะคะท่านผู้ชมครับตอนก่อนตึกเหลืองเป็นตึกที่สูงที่สุดแต่ตอน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้ ทุกคน
อืม
นี้กลายเป็นตึกนี้กลายเป็นตึกสูงที่สุด
ไปดูกันค่ะ โอ้โหแบบตึกนี้สวยมากวิวแบบ
ทุกคนเห็นรถขับไหมคะ
เนี่ยครับ
มีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
รถขับ
อ๋อ
นี่นะครับ เป็นแบบพิเศษมาก
ทุกคนเราจะพามา
ดูวิวให้เพื่อนๆดูวิว
พิเศษมาก
ทุกคน
กล้องวงจรปิด
<laughs> กล้องส่องทางไกลดูสิ เห็นไหม เห็นไหมลูก
ไอ้ตังเนี่ยมาสิหนูเอา
ไหนอะ ให้คนได้เหรอ
ตัวเล็กไปมองไม่เห็น
แต่มันต้องหยอดเหรียญนะเห็นเหรียญ
<laughs> ตัวเตี้ย <laughs> ต้องหยอดเหรียญเราไม่มีเหรียญ โอ้โห นี่แม่น้ำ นี่นะคะให้ดูวิวบรรยากาศแบบสวยมากๆเลยนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทุกคนเราจะพามาดูตรงนี้
โอเคค่ะค่ะค่ะ
ต้องชน
นี่เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ นี่อะไรเนี่ย เหมือนแบบ ข้างๆตึกนะคะตึกมหานครมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ทางทางนี่ค่ะตึกที่เราอยู่ค่ะดูนี่มันอัศจรรย์มาก
โอ้ นี่ไงตึก <laughs> มีไฟขึ้นด้วยจัง
ตึกเราไงตึกเนี้ยตึกเรา
ตึกของเรา ให้ไปดูบรรยากาศ กรุงเทพนะคะ โอ้ย ตรงนี้แบบ ตึกแบบเยอะมากเลย
โอ้โห โอ้โห
ไปดูเอาดอก่อนตรงนี้มันเปิดตลอด
โอเค โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะนะคะ
โอ้นั่นไง เหมือนตรงนี้เลยตรงนี้กับอันนู้น
ขึ้นมาลูก ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ
ป๊าป๊ามาดูสิ
หมูแตมขึ้นไปเลย
โอ้โห น่ามหัศจรรย์
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
ว่าแนวนี้น่าจะให้อันดับหนึ่ง
นี่ โอ้โห วิวแบบสวยมาก
สุดยอด
วิวสวรรค์นะตัง
โอ้โหเราอยู่สวรรค์นะครับ
<laughs> เหมือนอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างนั้นแหละ
ผมตายเลยนะครับผมเลยได้ขึ้นสวรรค์
แล้วไปตรงไหนอีก ไปหาแต่มาหาพี่ๆแล้ว
เชิญที่ลิฟต์ได้เลยนะคะ
ขึ้นลิฟต์แก้วไปตรงไหนคะ ข้างบนเหรอคะ
78
อ๋อ ขึ้นไปอีก4ชั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น74อ๋อ75ว้าว ว้าวว้าวตังตังตังว้าวยังไงตัง ว้าวเป็นไง
ผมว่านะ
ว้าวยังไง
เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
ว้าวว้าวว้าวอ่ะว้าวอ่ะขึ้นลิฟต์กันแล้วนะคะ
เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์ลิฟต์เลย
คือสวรรค์กลาง
เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์ลิฟต์เลย
คือสวรรค์กลาง
เยี่ยมมาก โคตรจะเยี่ยมเลย
แบบสูงมาก ไม่เคยขึ้นชั้นสูงมาก่อนในชีวิต
อุ้ยนั่นไงโต๊ะอาหารนู่นน่ะ
<laughs> อันนี้สูงที่สุด
อ๋อนั่นไงเมื่อกี้โต๊ะอาหารน่ะ
เหมือนโรงแรมเลย
โอ้ นี่ร้านอาหารข้างล่าง
ผมว่าจะให้เลเวลหนึ่ง
ว้า ว
ถึงแล้วนะคะ
ปวดชั้นสุดท้าย
ข้างบน
ได้เจอร้อนอีกแล้ว
ออกไปเลย โอ้ ไม่ร้อนหรอกค่ะ
โอ้โหออกมาก็ร้อนเลย
อากาศดี ว้าว นี่เราอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะเนี่ย โอ้ เป็นไงเด็กๆ เป็นไงล่ะ วิวแบบ
โอ้ my god แบบอลังการอ่ะเหมือนเราอยู่บนสวรรค์นะ
อลังการ สวยมาก ไปดูฝั่งนี้กันด้วย ฝั่งนี้ก็มีนะลูก
อันนี้ตึกสูงที่สุดอ่ะ ยังมีขึ้นมาข้างบนนั้นอีกอ่ะ โอ้อันนี้คือ
นู่นทางนู้นแบบ
ร้านอาหาร
สงสัยทางบ้านเราฝนตกบางใหญ่ฝนตกแล้วน่ะ
ตรงนี้คือโต๊ะอาหารเหรอ
ว้า
ท่านผู้ชมครับตรงนี้
ว้าว
ว
เป็นโต๊ะอาหาร
ทางไหนอ่ะ ทางนู้นเหรอ
นู่นทางนู้นค่ะ ทางนู้นฝนตกพอดีเลยค่ะ
ถ้าใครรู้นะครับว่าตรงนี้เป็นโต๊ะอาหารหรือไม่ใช่นะครับก็บอก อุ้ยทำไมข้างล่างนั้น รถเยอะจัง
นี่ตึกข้างล่างลูก <laughs> ไปเลย หัวชน
เนี่ยซ่อมอยู่
โอ้ นู่นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นลูก
นั่นไง เหมือนชั้นข้างล่างเลยอ่ะมันเป็น
แต้มแต้ม
รูปสีขาวอ่ะ นี่ไงนี่ไงนู่นไงตึกตอนก่อนใช่ไหมมันตึกสูงที่สุดตอนนี้เท่ากันเลย
อ้าว หมูแตมอันนี้อะไรคะเนี่ย
ก็กระจก
เอากระจก <laughs> ก็ให้ลงไหมเนี่ย อ๋อ รอสักครู่นะคะ อันนี้คือสกายวอล์กนะคะ เรา ฝนตกนะคะ ก็จะเปียกๆ เรายังลงไปไม่ได้
รอให้มัน
ให้พี่ เขาทำความสะอาดก่อน แล้วเราจะถึงจะลงไปดูได้นะคะ
ถ้าน้ำมาใช่ไหมมันลื่นนะหัวฟาดใช่ไหมถ้ากระจกแตกใช่ไหมเราก็จะหล่นไปข้างล่าง
พี่ก็จะผูกขาด
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนกันไหม
เอ้ ยก็มีขั้นวนกัน
ท่านผู้ชม
ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ อือหือ มีก้อนเมฆให้จับไหมเนี่ย อ่ะเต้นเต้นแต้มเต้นหมูแต้มเต้น
เสียดายไง
โอ้อันนี้คือ314 เมตรใช่ไหมครับ จากพื้น ขึ้นมา ว้าว <laughs> แต้มกลัวไหมแต้ม สวยไหมลูก
แต่หนูไม่กลัว
อ๋อเดี๋ยว ให้
ไม่กลัวตรงนู้น
ถ่ายวิวรอบๆ 360 องศาเลยนะคะ
ไม่กลัวตรงนู้น ทุกคนหนูไม่กลัวตรงนู้น ทุกคนหนูไม่กลัวตรงนู้น
ว่าทำไม หนูก็ถึงว่าทำไมเสียงเพลงมันมาจากไหน
เฮ้ยมาตรงนี้
ถึงว่าทำไมเสียงเพลงมันอยู่ตรงนี้
โอ้นี่คือตึกมหานครนะคะ
โอ้
ว้าว ลมเย็นแบบโอ้โหอ่ะดูตรงนู้นฝนตก
โอ้
นะวันนี้ฝนตก
ถ้าตอนกลางคืนน่าจะ
ทั่วกรุงเทพ
หนูว่าท่านผู้ชมครับผมว่านะถ้าตอนกลางคืนวิวน่าจะสวยนะ ถ้าตอนเย็นอะ
กลางคืนก็จะสวยก็จะมีไฟเต็มทั่วเมืองเลยลูก
อยากจะบอกว่ายังกลางคืนเดี๋ยว
<laughs>
คนไม่กล้าเลยอะไม่กล้า
อุ้ย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้ต่ำไปอีกนิดนึง
ลมเย็น โอ้ย สูงแบบ <laughs> เสียวๆ
ตรงนี้สามารถขึ้นไปดูได้
ไม่ปีนนะคะนั่งดูได้นะคะ
แล้วหนู
อ่ะเดี๋ยวเราจบคลิปกันก่อนเดี๋ยวเราไปรอดู
ยังไม่จบครับ
เดี๋ยวเราไปรอดูพี่เขาจะเช็ดพื้นแล้วเราจะไปเดินตรงกระจกให้ดู
อย่าเพิ่งนะดูหน่อย
อ่ะฝากคลิปกับเพื่อนๆหน่อยครับพี่หมูตัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
7 นาที
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ